สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์นะคะ สนทนาตอบคำถาม นักเรียนอยากดูสัตว์อะไรในสวนสัตว์บ้าง เอ๊ะ เมื่อนักเรียนไปถึงสวนสัตว์แล้ว นักเรียนอยากจะดูสัตว์อะไรบ้างคะ ช้าง ปลาโลมา นกยูง ก่อนอื่นเราไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ เช้าวันอาทิตย์ พ่อแม่พาป่านกับปอไปสวนสัตว์ ในสวนสัตว์มีสัตว์เยอะแยะ มีเสือ หมี ยีราฟ ม้าลาย พ่อพูดให้ป่านและปอฟังเกี่ยวกับอาหารของสัตว์แต่ละชนิด เสือกินเนื้อ หมีกินทั้งเนื้อและผลไม้ ยีราฟกินใบไม้ ม้าลายกินหญ้า พ่อบอกให้ปอกับป่านดูนกเงือก แล้วบอกว่านกเงือกต้องอยู่ในกรงสูงจะได้บิน เมื่อดูนกเงือกแล้ว ป่านอยากดูปลา จึงชวนพ่อแม่และปอไปดูปลา แม่ปูเสื่อริมสระ ในสระมีน้ำใสและมีปลามากมายว่ายไปมา แม่จึงบอกปอกับป่านว่า ถ้าเรารักษาน้ำให้ใส แล้วก็จะมีปลาให้ดูนานๆ เรามารู้จักกับสวนสัตว์ดุสิตกันค่ะ สวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินวนา เป็นสวนสัตว์แห่งแรกของประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ตอบคำถามจากเรื่อง ในเรื่องมีสัตว์อะไรบ้าง เสือ หมี ยีราฟ ม้าลาย นกเงือก แล้วก็ปลาค่ะ ทำไมนกเงือกต้องอยู่ในกรง เพราะอะไรคะ เพราะว่านกเงือกจะได้บินได้นั่นเอง เราจะรักษาน้ำให้ใสได้อย่างไร การที่จะทำให้น้ำใสได้ก็คือเราไม่ทิ้งขยะลงไปในน้ำนะคะ นักเรียนชอบสัตว์อะไรในสวนสัตว์เพราะอะไร นักเรียนชอบสัตว์อะไรบ้างคะ ถ้าเป็นคุณครูก็จะชอบยีราฟค่ะ เพราะเป็นสัตว์ที่มีสีสันสวยงามและมีคอยาว เกมหาอาหารของใคร เนื้อเป็นอาหารของเสือค่ะ ผลไม้และเนื้อเป็นอาหารของใครคะ เก่งมากค่ะ เป็นอาหารของหมี แมลงเป็นอาหารของ นกเงือกค่ะ และใบไม้เป็นอาหารของ ยีราฟ เรามาดูภาพของเสือนะคะ เสือกำลังกินเนื้ออย่างอร่อยเลย เวลานักเรียนไปสวนสัตว์ไม่ควรใช้มือแหย่เข้าไปในกรงเสือนะคะ ต่อไปยีราฟค่ะ ยีราฟเห็นไหมคะกำลังกินใบไม้อยู่เลย ต่อไป นกเงือก และ หมีค่ะ ต่อไปนะคะ ม้าลาย สีสันสวยงามเลยใช่ไหมล่ะคะ และ ในสระมีปลาเยอะแยะเห็นไหมคะ ปลามากมาย สีสันสวยงามเลยค่ะ บูรณาการอาเซียน เสือเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศสมาชิกอาเซียน ได้แก่ บรูไน ดารุสซาลาม มาเลเซีย และเมียนมาค่ะ ภาพนี้คำไหน มีกิน กรง และกอด คือคำว่าอะไรคะ คำว่ากรง เก่งมากค่ะ ภาพต่อไป ผลไม้ ผัก เนื้อ คือคำว่าอะไรคะ คำว่าผลไม้ เก่งมากค่ะ เอ๊ะ นกตัวนี้ชื่อว่านกอะไรนะ มีนกแก้ว นกเงือก แล้วก็นกเขา คำตอบก็คือนกเงือก เก่งมากค่ะ วิ่ง เดิน ว่าย ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ นักเรียนคนเก่งตอบคุณครูด้วยค่ะ เป็นภาพว่ายนะคะ เก่งมากค่ะ เขากำลังว่ายน้ำอยู่เลย ต่อไปค่ะ จากภาพเราจะเห็นผู้หญิงกับผู้ชายสองคน มีสูงใหญ่และก็ต่ำ ลูกศรชี้ไปที่อะไรคะ เก่งมากค่ะ สูง ต่อไปค่ะ มีคุณหมอกำลังดูแลผู้ป่วยอยู่เลย เขาเรียกว่าอะไรคะ รักษาเยอะแยะและสวนสัตว์ค่ะ รักษาเก่งมากค่ะ คำถามทบทวนความรู้ นักเรียนคิดว่าหากน้ำสกปรกสัตว์ในน้ำจะอยู่ได้หรือไม่ เพราะอะไร แล้วคำตอบนะคะ ก็คืออยู่ไม่ได้ เพราะสัตว์น้ำชอบอาศัยอยู่ในน้ำที่สะอาด นักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อไปเที่ยวสวนสัตว์ นักเรียนก็คงจะรู้สึกสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นไปกับสัตว์ต่างๆ ใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าการไปเที่ยวสวนสัตว์มีผลดีต่อนักเรียนอย่างไร ใช่แล้วค่ะ ทำให้เห็นสัตว์และรู้จักสัตว์ชนิดต่างๆ สรุปความรู้นะคะ การอ่านเรื่องเที่ยวสวนสัตว์ทำให้รู้จักสัตว์ อาหารที่สัตว์กิน และการดำเนินชีวิตของสัตว์แต่ละชนิดมากขึ้น การอ่านคำใหม่ทำให้รู้จักคำใหม่และอ่านได้ถูกต้อง และรู้ความหมายของคำศัพท์มากขึ้น และพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข้อที่ 1 เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้คือสัตว์ชนิดใด โดยพี่หวาจะเปิดเสียงสัตว์ให้ฟังนะคะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ เป็นเสียงของแมลงวัน ข้อที่ 2 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ เป็นเสียงของตุ๊กแก ข้อที่ 3 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ เป็นเสียงของแกะ ข้อที่ 4 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควาย เสียงปลาโลมา ข้อที่ 5 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ เสียงของวัว ข้อที่ 6 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ เสียงของกระรอก ข้อที่ 7 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะเสียงของกวาง ข้อที่ 8 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะเสียงของม้าลาย ข้อที่ 9 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะเป็นเสียงของนกยูง ข้อที่ 10 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะเป็นเสียงของฮิปโป